สวัสดีครับเพื่อน วันนี้จะพาเพื่อนมาดูการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆมากเลย เนี่ยครับ รังผึ้ง นี่ครับ เต็มกล่องเลย พอดีผมเลี้ยงเขาไว้ครับ เขาเลยไม่ค่อยดุ กะว่าประมาณน่าจะเดือน 5ครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวค่อยมาแบ่งเอาน้ำหวานจากเขา นี่ครับ ใช้ลำโพงเก่าครับ ผมเอาขี้ผึ้งครับมาทาปาก พาเขากลับไป นี่ครับ เชื่องครับ ก็เลี้ยงไว้หลายปีละ ที่แรกมันอยู่ในโซฟาครับ ตรงนู้น วันนั้นผมเห็นมาเกาะต้นไม้ ผมก็เลยเอาขี้ผึ้งมาทาในรัง ในกล่องนี้ มันเข้ามาอยู่เฉยเลย โอเคครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ